ตอนนี้กำลังจะเอาถังนะครับไปติดตั้งที่ภูเขียวนะครับ ทุ่งกระมังครับ จะลกยกรถขึ้นใส่รถกระบะนะครับ สองรอบสองรอบ สองรอบ
การขนถังไป ชัยภูมิครับ
ตอนนี้เอาถังลงนะครับ มาถึงที่หมายเมื่อคืน ก็เริ่มเอาถังลงกันครับ ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เตี้ยสวัสดีครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ มาไม่ทันเลยเนี่ยโอ้ยยกก่อนนะตายเลยว่าจะมาช่วยสักหน่อย ตายเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห ตายละ อ๋อหมุนหมุนหมุน ไหนๆก็ยกไปแล้ว
กูยังเมาถ่ายอยู่
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แต่ก็ มีอยู่หมด
สวยงามครับ
มามาเรียนมากลางบ่
ก็ขยับไหมบ่
บ่เขาขยับขยับมากลาง
ต้องจ่อฟังคุกก่อน
อย่าติดนะพุ่น
อันนี้ก็เหลือเอาสารกรองเข้าไปข้างในครับ แล้วต้องไปเก็บกวดก่อน
บ่เบียงมันไม่อยู่เด้
เออมัน
ปูนบ่ทันได้
แล้วแต่ว่าเครื่องปั่นไฟเขามาอีกแล้วใครอยู่ในโจบ่ไอโจไอโจอยู่ป่ะ
โบโบไปขึ้นเรื่องพุ่น
โจคุณไปเรื่องเราไปถมทีแหละ
เอาไปดังก่อนเครื่องปั่นไฟเนี่ยฮะ เครื่องปั่นไฟไหม
ตบ
เครื่องปั่นไฟเหรอ
เอาคนนี้แปลป่ะ
คันทุนเลยคันทุนเลยอยู่นอกนะ
ตอนนี้ท่านก็เรียบร้อยแล้วครับ ถังติดตั้งเรียบร้อย นี่ก็จะเอาอุปกรณ์นะครับ ไปใส่เป็นไส้กรองครับ ตอนนี้มีสำลี ทราย ถ่าน ผง แล้วก็เรซินครับ ถ่านก้อนก็เอามาก้อนกวดสุดท้าย กวดก็เอามาจากริมทานครับ คะคะสนะคะไซส์คะขนาด เราลงไปติดตั้งกันครับ นี่ก็จะเอา สำลีใส่ครับ สำลี เรียบร้อยแล้วครับสำลี เอาขั้นตอนต่อไปก็เอาทรายมา ทรายมาครับ
รอถังก่อนครับ
ทรายมาแล้วครับเริ่มโรยทรายแล้วครับ นี่ครับคนส่งทรายครับ
โอ้ยนัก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  เดี๋ยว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  เอาลงกันลงกัน
หลังจากที่ใส่ทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รองด้วยสำลีอีกชั้นหนึ่ง ทรายประมาณสิบห้าเซนครับ แล้วเดี๋ยวเอา Activate Carbon มา ฐานนะครับฆ่าเชื้อ ตอนนี้เอา Activate Carbon ลงต่อเลยครับ อือหือ โอเคครับ
ก็เตรียมไว้
ตอนนี้เราจะเอาเรซินลงครับ เรซินเดี๋ยวเราเกลี่ยนะครับ เกลี่ยอีกรอบแล้วก็เอาหินลงครับ เป็นการจบพิธีครับ เหลือเปิดน้ำใส่ครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ สามารถนำมาใช้ได้เลยครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนครับ ข้างล่างโอเคไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันโฟก่อน หรือใส่เลย
อย่าพึ่ง
ไป
เดี๋ยวเอาลวดมาก็ต้องเปิดแทงอีก
นะครับ อันนี้ก็คือ วาล์วเปิดปิดน้ำอัตโนมัติครับ
ไปลุยลุยแล้วก็เปื้อนเป็นลาย
โอเคครับ ขอตัวลงก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงล้างสารกรองนะครับ เพราะว่าเราใช้ทรายจากแม่น้ำ แล้วก็ไม่ได้ล้างนะครับ ก็เลย ต้องมีการล้างสารนะครับ ประมาณสองชั่วโมงน้ำก็จะใสเหมือนเดิม ครับ โปรเจกต์ใหญ่ครับ ผมแนะนำนะครับ แนะนำว่า ควรใช้ทรายจาก จากทะเลนะครับ มันจะได้ ลดความขุ่นของตะกอนทรายลง ทรายทะเลมันจะออกขาวครับ แนะนำเลยครับ ครั้งต่อไปเราจะใช้ทรายทะเลครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อ ไอ้น้ำเก่ามันใสปะ
เอาไปเปิดน้ำในกอกไว้ลูกเปล่าเอาขวดไปใส่
เปิดเปิดน้ำน้ำน้ำน่ะน้ำเทียบกัน
เทเท ตอนนี้เติมน้ำแล้วครับ ตอนนี้ น้ำแรกเลยเลยนี่ใสจริงลิงเลย
เอาขวดไปใส่ที่เป่า
มันแมนบ่
ขวดน้ำแรกครับ
เอา
น้ำแรกเลยเหรอ
เอากรอก กรอกใหม่ก็ได้อ่ะ
เอาเอาเอาขวดใหม่เอาขวดใหม่
กรอกใหม่
เอาขวดใหม่
เอาไปเอาขวดไปอีกขวดนึงไปเปิดน้ำกอกมาแล้วก็มาให้เทียบกัน
ครับเราจะเปรียบเทียบกันนะครับ
อ่ะเปิดเปิดข้างล่างนะ
กอง น้ำแรกเลย เปิดเปิดทิ้งไว้ก่อนรถมันขิวน้ำอยู่
เปิดข้างล่างก่อนนะ
เปิดทิ้งเลยพี่
อย่าลองเออเอาน้ำให้เสียดูหน่อย เอาไปเทียบเปรียบเทียบกับน้ำ อ่า
โอ้ใสจริงลิงเลยครับ เอาปิดไว้ก่อนก็ได้
จริงๆครับจริง
นี่ก็คือคุณภาพที่ออกมาครับ ใสครับ เดี๋ยว ผ่านไปสักวันหนึ่งก่อนครับถึงชิม
นี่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 เปรียบเทียบกันเลยนะ
วันนี้ไม่กล้าชิมครับ
เปรียบเทียบกันนะ
อันนี้น้ำน้ำดิบ
น้ำแดงจึงเลย
จะเหลืองหน่อยหนึ่งตัวนั้นน่ะ
อันนี้น้ำดิบครับ
น้ำน้ำก่อนกอง
ก่อนกรองกับหลังกรองครับโอเค ถือว่าผ่านเนาะ
ผ่านผ่าน
ผ่านครับผ่าน
ขนาดน้ำแร่ได้หน่อยเนาะ
ผ่านครับผ่าน
อันนี้เปิดจากก๊อกน้ำ
ถังกรองน้ำ
สด
made by order ครับ
เปิดจาก มาเร็วมาดิ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกพี่เอง
สำหรับท่านไหนที่มาเที่ยวทุ่งกระมังนะครับอยู่ ข้างๆกับอาคารสุรพลนะครับ เครื่องกรองน้ำนี้ พรุ่งนี้ก็ดื่มได้เลยครับวันนี้เดี๋ยวล้างถังอะไรเรียบร้อยพรุ่งนี้น้ำใสก็ดื่มได้เลยครับ โอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจถังกรองน้ำครับผม เอาไปให้หัวหน้าดู โอเคครับ